Nissan NP 300 Navara 2.5 SL King Cab เกียร์ธรรมดาปี 2024 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ cab เปิดได้มือแรกสภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ ไมล์แท้ 40,000 กิโล แม็กลายสวยติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ส่งเดือนละ 6,000 กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ รถสภาพป้ายแดงค่ะ ยังมีกลิ่นใหม่เลยนะคะ ขับดีบอดี้สวยรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเต็มเลยค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็กเครื่องเสียง standard AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ cab เปิดได้นะคะ มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหาก เย็นทั่วถึงเลยค่ะ สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ เข้าออกก็สะดวกนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายบอดี้สวยค่ะ กระบะหลังก็กว้างขนของได้เยอะเลยค่ะ คันนี้มี inspection ยืนยันการันตีคุณภาพให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ รถเกรด A 5 ดาวเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ